สวัสดีค่ะ มาพบกันกับนิดานะคะ กับ The Mindset Podcast ความสุขความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่ พอดแคสต์วันนี้นะคะจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าทำยังไง ไม่ให้เรากลับไปอยู่ใน comfort zone ของตัวเอง แล้ว comfort zone มันคืออะไร ต้องบอกว่าหลาย ๆ ครั้งนะคะ เวลาที่ลูกค้ามาโค้ชด้วย หรือว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนในคลาส coaching หรือคลาสพัฒนาตัวเองต่าง ๆ นะคะ ที่จัดเนี่ยวันแรกมาเนี่ยสิ่งที่เราจะทำกันเสมอก็คือตั้งเป้าหมายนะคะทำ vision board vision board คืออะไร Vision board เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะทำ Vision board เนี่ยก็เหมือนเราเอากระดาษแผ่นใหญ่ๆ หรือเราเอาบอร์ดอะไรใหญ่ๆ สักอย่างนึงมาเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เราก็ใช้กระดาษนี่แหละ กระดาษ flip chart กระดาษแผ่นใหญ่ๆนะคะที่เราใช้ในห้องประชุม แล้วเราก็เอามานั่งเขียนว่า 3 ปี 5 ปี 10 ปีต่อจากนี้เราเห็นชีวิตเป็นยังไง เห็นชีวิตเป็นยังไงในที่นี้คือเราอยากให้ชีวิตของเราเป็นยังไงนะคะ เราอยากที่จะ เห็นชีวิตครอบครัวเป็นยังไง การงาน การเงิน คุณภาพชีวิตเป็นยังไง เราเห็นอะไรในภาพ 3 ปี 5 ปี 10 ปีของเราบ้างนะคะ โดยที่เราจะเลือกทำภาพ 3 ปี 5 ปี หรือ 10 ปีเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราเองเลย แต่ละคนชีวิตเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนกัน บางคน 2 ปีชีวิตเขาเปลี่ยนเยอะมาก 3 ปีชีวิตเปลี่ยนเยอะมาก บางคนบอก 5 ปีไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ ดังนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะทำ2 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี ยังไงก็ได้ มันขึ้นอยู่กับช่วงชีวิตของเราช่วงนั้นด้วยแหละ ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน วันแรกเวลาที่เราจัดเวิร์กช็อป หรือทำคลาสหรือว่ารับลูกค้าเข้ามาในโปรแกรม coaching นะสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือเราต้องคุยกันเรื่องของเป้าหมายแล้วก็ vision ก็คือวิสัยทัศน์ที่คุณมีให้กับชีวิตของตัวเอง ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือทุกคนก็จะแบบรู้สึกตื่นเต้นสนุกสนานมากในเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแบบโอ๊ยวาดเขียนนั่นเขียนนี่ฉันตั้งเป้าแบบนั้นแบบนี้ฉันอยากมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เดี๋ยวฉันจะสร้างบ้านอันนี้เดี๋ยวฉันจะมีธุรกิจอันนี้ใน3ปีเดี๋ยวฉันจะสร้างชีวิตครอบครัวฉันจะมีลูกอีก3คนฉันจะมีอิสรภาพทางด้านการเงินฉันจะท่องเที่ยวโลกฉันจะเขียนหนังสืออีก3เล่มฉันจะทำธุรกิจนี่นั่นนี่ฉันจะมี six pack สุขภาพฉันจะเป็นอย่างนี้ร่างกายฉันจะเป็นอย่างนี้หุ่นฉันจะเป็นอย่างนี้ก็สนุกสนานมีไฟเต็มที่เลยวาดกันเต็มที่เขียนกันเต็มที่นะคะ แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือจะบอกว่าน้อยคนมากๆเลยที่จะทำสำเร็จตาม Vision Board ของตัวเอง เหตุผลเป็นเพราะอะไร พอเรากลับมาเช็คกันใหม่อีกรอบนะคะเป็นยังไงบ้างชีวิตหลังจากที่เข้าเวิร์กช็อปและเรียนไปเป็นยังไงบ้าง ได้ทำตามที่บอกไว้ไหมคำตอบที่มักจะได้ยินก็คือว่าไม่ได้ทำ <laughs> 3 เดือนผ่านไป โอ้งานยุ่งมากเลย โอ้ไม่มีเวลาอุ๊ยไม่ว่างอุ๊ยพอเราไปคุยกับแฟนแล้วแฟนไม่เห็นด้วยที่เราจะทำธุรกิจนี้ อุ๊ยพอถึงเวลามันก็มีอุปสรรคนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยอุ๊ยพอถึงเวลาเราก็ขี้เกียจนะคะ หรือบางคนก็ยอมรับมาตรงๆเลยว่าอ๋อขี้เกียจไม่ได้ทำผัดวันประกันพรุ่ง แล้วก็ท้อใจ แล้วก็รู้สึกว่าอยู่แบบเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนี่ ก็สบายอยู่แล้วนี่ จะไปทำให้มันเหนื่อยทำไมล่ะ เหตุผลที่มันเป็นแบบเนี้ยมันเป็นเพราะอะไร ไม่ได้บอกทุกคนเป็นอย่างนั้นเนาะ มันก็จะมีคนบางคนที่มี commitment มีการตั้งข้อสัญญากับตัวเองแล้วเขาก็ทำตามได้ หลายๆคนที่รู้ตัวว่าอ๋อเนี่ยเดี๋ยวฉันไปต่อเนี่ย ฉันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลย เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มาหลายรอบละ เขาก็จะเลือกที่จะสร้างความรับผิดชอบให้กับตัวเอง โดยการจ้างโค้ชจ้างที่ปรึกษาอะไรเงี้ยนะคะ จ้าง mentor นะคะ เพื่อที่จะอยู่กับเขาไปยาวๆ แล้วเวลาที่เขาเริ่มมีข้ออ้างเขาขี้เกียจเขารู้แล้วว่าโค้ชจะทำยังไง <laughs> ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าจริงๆแล้วเราตั้งข้อสัญญาเหล่านี้ให้กับตัวเองแล้วเรา commit กับมันไหม คือเราจะทำตามสิ่งเหล่านี้จริงๆหรือเปล่า เราจะทำให้มันเกิดจริงๆหรือเปล่า ซึ่งหน้าที่นี้ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของใครเลย คือหน้าที่รับผิดชอบของเราแต่เพียงผู้เดียวแบบ 100% ไม่ใช่แฟน ไม่ใช่พ่อแม่ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่เจ้านาย ไม่ใช่ลูกน้อง ไม่ใช่ทีมของเรา ไม่ใช่บริษัท ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่เศรษฐกิจ ทุกอย่างอยู่ในการ ตัดสินใจของเรา 100% ไม่ว่าสิ่งแวดล้อม ปัจจัยสิ่งแวดล้อม ฝนจะตก ฝนจะไม่ตก ปัจจัยสิ่งแวดล้อมจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เรามีความสามารถที่จะเลือกว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรกับชีวิตของเรา 100% ซึ่งคนที่ take control ชีวิตตัวเองและสามารถไปถึงเป้าหมายของตัวเองเนี่ย ก็คือเขาเข้าใจหลักการนี้ไง เขาเข้าใจหลักการที่ว่า เราควบคุมผลลัพธ์ของเรา 100% เราเลือกได้กับชีวิตของเราแบบ 100% เราเลือกได้นี่ ตอนนี้เราจะกินแฮมเบอร์เกอร์หรือเราจะกินสลัด ถูกไหม เราเลือกได้นี่ว่าวันนี้เราจะไปออกกำลังกายไหม หรือเราจะมีข้ออ้างกับตัวเอง เราเลือกได้นี่ว่าตอนนี้เราจะเริ่มเขียนหนังสือที่เราอยากเขียนไว้ หรือเราจะไปนั่งดู Netflix เราเลือกได้นี่ว่าตอนนี้เราจะเริ่มทำงานที่สำคัญสำหรับการสร้างธุรกิจส่วนตัวของเรา ความฝันของเรา หรือเราจะเลือกไปช่วยงานของเพื่อนร่วมงานของเราที่ไม่เกี่ยวกับเรา เพราะเขาขอให้เราช่วยเราก็เลยไปช่วยเขา เราเลือกได้นี่ว่าเราจะเอางานที่ออฟฟิศมานั่งทำจนถึงตีสาม หรือเราจะมีการแบ่งเวลาที่ชัดเจนว่า เอ้ย งานของเราเนี่ยมันต้องจบกี่โมง งานประจำของเราต้องจบกี่โมง และเวลาเนี่ยคือเวลาหลังเลิกงาน ฉันต้องทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจใหม่ที่ฉันต้องการจะสร้าง เราเลือกได้เสมอ แต่เรามักคิดว่าเราเลือกไม่ได้ เรามักจะเอาอำนาจในการตัดสินใจสิ่งเหล่านี้ไปฝากไว้กับคนอื่น ไม่ได้หรอก ก็เจ้านายเราบอกให้เราทำอันนี้ เดี๋ยวเจ้านายบังคับ หรือว่าจริงๆคุณยินดีตอบรับที่จะทำเอง เดี๋ยวต่อให้คนอื่นเขาสั่งคุณอะ คุณมีสิทธิ์ที่จะมองไหมว่าอันนี้มันใช่หน้าที่ความรับผิดชอบของคุณหรือเปล่า มันเกินหน้าที่ของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวมันคือคุณเลือกที่จะทำงานที่บริษัทนี้เองหรือเปล่า หลายคนบอกว่าโอ้ยงานที่นี่หนักมากเลย ทุกคนทำงานกันถึงตีสองหมดเลย เดี๋ยวนะ ในส่วนที่คุณตัดสินใจคืออะไร คุณตัดสินใจทำงานที่นี่เองนี่ ถูกปะ คุณเลือกได้นี่ที่จะอยู่หรือไม่อยู่ที่นี่ ถูกไหมคะ คุณเลือกได้นี่ที่จะคุยกับเจ้านาย ว่าเฮ้ยขอบเขตของการทำงานของที่นี่คืออะไร ใช่ไหม ตอนที่คุณตกลงเข้ามาทำงานเขาบอกคุณว่าอะไร แล้วความเป็นจริงมันคืออะไร อ่ะ นั่นเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณละ ถ้าคุณไม่โอเคกับงานแบบนี้ ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ของคุณ มันคือหน้าที่ใครที่จะต้องไปพูดล่ะ ถูกปะ มันคือหน้าที่ของตัวคุณเอง นั่นแหละที่เราบอกว่าชีวิตของคุณอยู่ในความรับผิดชอบของคุณ 100% คนที่รู้และเชื่อในหลักการเนี่ย เขาก็จะ take control ชีวิตตัวเอง แทนที่จะมีข้ออ้าง แทนที่จะโทษนู่นโทษนี่โทษปัจจัยภายนอก ทั้งหมดนะคะ เขาจะรับผิดชอบ และรู้ว่าเฮ้ยฉันเลือกได้ ทุกโมเมนต์ทุกเวลาฉันสามารถเลือกได้ ว่าฉันจะทำแบบไหน ตัดสินใจแบบไหน ทีนี้ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่สำเร็จเนาะ ก็คือเราทำ vision board เราตั้งเป้าหมายแล้วเนี่ย เราทำข้อตกลงข้อสัญญากับตัวเองแล้ว เรามี commitment แล้วว่าเฮ้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันต้องทำสิ่งเนี้ยให้มันเป็นจริงให้ได้ โดยฉันจะไม่มีข้ออ้าง ฉันจะไม่โทษคนอื่น ฉันจะรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ของฉัน 100% เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความคิดแบบนี้นี่แหละ เราจะเริ่มไปถึงเป้าหมายของเราได้ละ แต่ถ้ามาเนี่ยแล้วยังมีข้ออ้างนู่นนี่นั่นอยู่นั่นแหละอะยังไม่พร้อม ไม่มีเวลา นู่นนี่นั่น ชีวิตขึ้นเหนือคนนี้คนนั้นอะแน่นอนว่าคุณก็จะต้องอยู่กับข้ออ้างนี้ตลอดไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยอมรับแล้วว่าทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเรา ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราจริงๆ นั่นแหละเราถึงจะเริ่มได้ละ เริ่มออกเดินทางในเกมแห่งชีวิตครั้งนี้ <laughs> นะคะ ในการไปถึงเส้นชัยของเราไปถึงเป้าหมายของเราไปถึงความฝันของเรา ถามว่าเป็นงานง่ายไหม แน่นอนไม่ง่าย เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่เป็นไง เหนื่อยแต่คุ้ม เหนื่อยแต่ไปถึง เหนื่อยแต่สามารถมีคุณภาพชีวิตในแบบที่คุณอยากมีได้ไง ถูกปะ ถ้าคุณเลือกเส้นทางที่ง่าย ก็คืออยู่เฉยๆ อยู่ใน comfort zone ทำอะไรแบบเดิมๆ อยู่ในงานเดิมๆ ทั้งที่ไม่ชอบ ไม่มีความสุข สุขภาพแย่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับสุขภาพที่แย่ๆนั้นต่อไป ไม่ไปออกกำลังกาย ไม่เปลี่ยนชีวิต แต่เป็นไง มันง่ายตอนนี้ คือง่ายความหมายของง่าย คือก็ได้ทำแบบเดิมๆ ทำตามอำเภอใจของตัวเอง มันง่ายแต่เป็นยังไง ถามจริงชีวิตคุณมีความสุข มีความเติมเต็มจริงหรอ ถูกไหม ส่วนใหญ่คือไม่ใช่ ถูกไหม เพราะว่าอะไร ต้องบอกว่าร้อยทั้งร้อยคือไม่ใช่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ด้วย เพราะว่ามนุษย์จริงๆแล้วเราอ่ะมีความสุขจากการที่เราได้เป็น better version ของตัวเองในทุกๆวัน ในการที่เราพัฒนาเราเก่งขึ้นเราดีขึ้น ดีขึ้นในแง่มุมไหนก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นกว่าวันเมื่อวาน นั่นแหละคือแหล่งที่มาของความสุขของมนุษย์ และอีกแหล่งที่มาของความสุขมนุษย์คือการที่เราได้ทำอะไรเพื่อคนอื่นที่มากไปกว่าแค่ตัวเราเองทำเพื่อคนอื่นอาจจะเป็นคนในสังคมลูกน้องทีมงานบริษัทองค์กรหรือคนในครอบครัวเราคนที่เรารักสิ่งเหล่านี้คือการที่เราทำอะไรเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริงที่มากไปกว่าแค่ตัวเราเอง กับการที่เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นในทุกๆวันเราพัฒนาขึ้นในทุกๆวันสองสิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นที่มาของความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ ไม่ใช่การที่แบบเสพสุขหรือมีความสุขความสนุกกับสิ่งต่างๆไปในแต่ละวัน สิ่งเหล่านี้ใช่นำความสุขมาให้เราเนาะแต่เป็นความสุขแบบที่เรียกว่า hedonistic happiness คือความสุขที่มันเกิดจากความสนุกตื่นเต้น แต่มันไม่ใช่ความสุขระยะยาวนะ มันเป็นแค่ความสุขระยะสั้นแค่นั้นแหละ เหมือนที่เราไปช้อปปิ้งซื้อ อะไรมาใหม่สักอันนึง สมมติซื้อ iPhone มาเครื่องใหม่โหตื่นเต้นสนุก แล้วมันก็จบแค่ในระยะเวลาสั้นๆเลย มันไม่ได้สร้างความสุขระยะยาวให้กับตัวเราเอง สิ่งที่สร้างความสุขระยะยาวเราก็คือ2สิ่งเมื่อกี้แหละ การที่เราพัฒนาตัวเอง แล้วก็การที่เราทำอะไรเพื่อคนอื่นที่มากไปกว่าตัวเราเอง ในภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า growth แล้วก็ contribution ทีนี้พอเรามี vision board ละ เรามีเป้าหมายละ แล้วเราก็มี commitment แล้ว แล้วเราก็อยู่บนหลักการที่ว่า เฮ้ย ชีวิตเราอยู่ในการควบคุมของเรา 100% ละ เรายอมรับมันละ ต่อให้มันยากลำบากยังไง แต่ถึงวันนี้เรายอมรับมันละ <laughs> มันอาจจะผ่านขั้นตอนการต่อสู้ มีข้ออ้างนู่นนี่นั่นมาละ แต่วันนี้ฉันสรุปและฉันยอมรับละ ฉันยอมจำนนต่อหลักการข้อนี้แล้วว่า ฉันรับผิดชอบจริงๆละ ชีวิตเราขึ้นอยู่กับเรา 100% ละนะ และฉันพร้อม ฉันทำข้อสัญญาและตกลงใจแล้วว่าฉันต้องไปถึงเป้าหมายของฉันให้ได้เนี่ย แต่ทำไงอะแต่ละวันตื่นเช้ามามันอยากจะกลับเข้าไปอยู่ใน comfort zone ผ่านไป 3 เดือนลูกค้าที่มา coaching อาจจะรู้สึกว่าโหมันเหนื่อยเนี่ย ปีนเขาลูกเนี้ย ปีนภูเขาลูกนี้เหนื่อยจังเลย กลับไปอยู่ที่ตีนเขาเหมือนเดิมได้ไหม กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมได้ไหม ไม่เอาแล้วดีกว่า หรือว่าโปรเจกต์นี้มันไม่น่าจะ work เดี๋ยวขอกลับไปอยู่แบบเดิมดีกว่า เนี่ยมันจะมีสิ่งเนี้ยเกิดขึ้นตลอดเลย เพราะว่าอะไร แม้คนที่แบบมีความสำเร็จมากๆ ต่อให้คนที่มี mindset ทำข้อสัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าเดี๋ยวฉันต้องไปให้ถึงให้ได้ ระหว่างทางมันต้องมีความท้อแท้แบบเนี้ยเกิดขึ้นแน่นอน แล้วมันจะมีเสียงหนึ่งในหัวที่บอกว่า เฮ้ย เธอต้องทำได้ ลุยต่อไป เธอมาขนาดนี้เธอจะยอมแพ้ตอนนี้ไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันจะมีอีกเสียงที่บอกว่า เฮ้ย จะเหนื่อยไปทำไมอะ กลับไปมีชีวิตแบบเดิมดีกว่าไหม ไม่ต้องดิ้นรนมากหรอกชีวิตเดิมก็ไม่ได้แย่นี่ อะไรอย่างเงี้ย มันคือสองเสียงที่ตีกันในหัว ถ้าเราไม่อยากกลับไปอยู่ใน comfort zone ของเรา ไม่อยากท้อใจกลับไปอยู่ชีวิตแบบเดิม กลับไปมีชีวิตแบบเดิม แต่อยากจะไปต่อ อยากจะปีนภูเขาลูกนี้ต่อไปให้ไปถึงยอดเขาให้ได้ แล้วไปปักธงชัยชนะให้ได้เนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร ต้องมีความตระหนักรู้ในตัวเอง ว่าเสียงนี้ที่มันผุดขึ้นมาในหัวที่บอกเราเว้ย กลับไปมีชีวิตแบบเดิม อย่าไปดิ้นรนมากเลยจะทำไปทำไมเป้าหมายนี้ ชีวิตตอนนี้ก็โอเคอยู่แล้ว เงินก็มีอยู่ชีวิตก็โอเคอยู่แล้วนี่ จะดิ้นรนไปทำไมอ้วนแบบนี้ก็ไม่ได้แย่นี่ ยังไม่ตายวันนี้หรอก ไม่เป็นไรหรอก ผอมไปทำไม จะมีซิกแพคไปทำไม จะมีสุขภาพดีไปทำไม อยู่แบบนี้มันก็โอเคอยู่แล้วนี่ มีเงินเท่านี้ก็โอเคอยู่ได้ จะดิ้นรนไปทำไมให้เหนื่อยนะ เราต้องมีความตระหนักรู้ก่อนว่าพอเสียงนี้มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันคือเสียงที่ไม่จริงมันคือเสียงที่จะพาเรากลับไปในอดีต กลับไปสู่ชีวิตที่เราไม่ได้อยากจะมี และเราต้องเถียงกับมันให้ได้ เราต้องเถียงและบอกกับไอ้เสียงนี้ให้ได้ว่าเงียบไปซะ ความจริงคืออะไร ความจริงคือไอ้ชีวิตแบบเดิมมันไม่ใช่ชีวิตที่ฉันอยากจะมี ฉันไม่อยากมี มันคือชีวิตแบบง่าย ที่ใครๆก็ทำกัน ฉันไม่ต้องการจะมีชีวิตที่ง่าย ฉันต้องการมีชีวิตที่ฉันมีความสุขและความเติมเต็มในชีวิตจริงๆ ฉันต้องขึ้นไปยืนบนยอดภูเขานั้นให้ได้ และฉันรู้ว่าเส้นทางที่จะไปถึงยอดภูเขานั้นมันยาก ทุกๆวันฉันต้องทำสิ่งที่ยาก ทุกๆวันฉันต้องทำสิ่งที่มันออกไปนอก comfort zone ของตัวเอง เราเถียงกับไอ้คนคนนั้นอยู่ เราเถียงกับเสียงนั้นที่มันอยู่ในหัวที่มันจะพาเรากลับไปมีชีวิตแบบเดิมอยู่ นี่แหละคือวิธีการ พอเรารู้สึกอยากขี้เกียจอยากผัดวันประกันพรุ่ง เราต้องดึงเสียงนั้นออกมาให้ได้ เราต้องเอาตัว part นั้นของตัวเราเองที่มันอยู่ในตัวเราเองเนี่ย part ที่กล้าหาญ part ที่เป็น leader part ที่มี mindset ที่ดี เถียงกับไอ้คนคนนั้นให้ได้ เถียงกับอีก part หนึ่งในตัวเราที่กำลังจะฉุดรั้งเราและพาเรากลับไปอยู่ในที่เดิมๆที่เราไม่อยากจะไปอยู่ และเราต้องสร้างวินัยให้กับตัวเองนะคะ เทคนิคหนึ่งที่จะพูดตลอดก็คือว่าให้เราเขียนออกมาเลย ว่าสิ่งที่เราต้องทำให้สำเร็จในอาทิตย์นี้ เดือนนี้คืออะไรบ้าง เขียนออกมาเลยแล้วจับลงไปใส่ในปฏิทินเลย แล้วกำหนดเวลาให้แน่ชัดด้วย เช่น เฮ้ย ต้องทำเว็บไซต์ใหม่ ให้เวลาตัวเอง เขียนเนื้อหาหรือคอนเทนต์สำหรับเว็บไซต์เนี้ย แค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น ห้ามเกินจากนี้ คือมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตลกมากเลยนะคะว่าถ้าเรากำหนดเวลาแค่ไหนเราก็สามารถทำให้สำเร็จได้ในเวลานั้น ถ้าเราให้เวลาตัวเอง 3 เดือน ที่จะเขียนสิ่งนี้ 3 เดือนทำได้ไหมทำได้ ถ้าเรากำหนดเวลาตัวเองให้ 10 วันเขียนสิ่งนี้ทำได้ไหมทำได้ ถ้าเรากำหนดให้ตัวเองแค่ 3 ชั่วโมงทำได้ไหมทำได้อีกเช่นกัน ถูกปะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีการกำหนดเวลา เพราะถ้าคุณไม่กำหนดเวลาให้กับตัวเองคุณก็จะผลัดวันประกันพรุ่งออกไปเรื่อยๆ คุณก็จะทำไม่เสร็จไง ถูกปะทุกอย่างต้องมีการกำหนดเวลา เหมือนที่เราพูดกันเรื่อง SMART Goal อ่ะ การตั้งเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ย คุณต้องมีกรอบเวลาแน่ชัดว่าคุณจะทำอันนี้สำเร็จเมื่อไหร่ ไม่งั้นมันจะไม่มีวันสำเร็จไง มันจะถูกผัดออกไปเรื่อยๆ ผัดออกไปเรื่อยๆ และใจเราเนี่ยอยากที่จะผัดออกไปเรื่อยๆ เราไม่อยากมีกรอบเวลามาบังคับเราหรอก เพราะมันรู้สึกอึดอัดใจ มันรู้สึกกดดันว่า ต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้วันนั้น ต้องสำเร็จภายในวันนี้วันนั้น แล้วมันรู้สึกกดดัน รู้สึกอึดอัดใจ รู้สึกว่าถ้ามันไม่สำเร็จแล้วเราล้มเหลวแล้วเราก็จะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง ถูกปะ มนุษย์เราก็เลยไม่ชอบที่จะกำหนดกรอบเวลา เราก็เลยชอบพูดว่าเฮ้ย อีก3ปีเดี๋ยวฉันจะลาออก อีก3ปีฉันจะทำธุรกิจของตัวเอง อีก3ปีฉันจะลดความอ้วน อีก3ปีฉันจะมีเงินเยอะขึ้น อีก3ปีฉันจะเปลี่ยนมาทานอาหารที่ทำให้สุขภาพฉันดีใช่ไหม เราอยากผัดออกไป เรายังไม่อยากทำตอนนี้ เพราะว่าทำตอนนี้มันเจ็บปวด ไม่อยากทำ ถูกไหมคะ เราก็ผัดไปออกไปเรื่อยๆ เคยได้ยินคนที่เป็นแบบนี้ไหม ที่พูดว่า เอ๊ะ อีก3ปี อีก3ปี หรือว่าปีหน้า ปีหน้า เชื่อไหมว่ามันโอกาสจะเกิดมันน้อยมากๆเลยอะ เพราะว่ามันพอไปถึงปีหน้าเราก็บอกว่าปีหน้าต่ออีกไง พอปี 2020 เราบอก เอ้ย เดี๋ยวปี 2021 จะทำ พอปี 2021 เราบอกไม่ เดี๋ยว 22 จะทำ พอ 22 มาถึงเราก็บอกไม่ เดี๋ยว 23 จะทำ ปีนี้ยุ่งจริงไม่ได้จริง เดี๋ยวไป 24 ค่อยทำ พอถึงปี 24 บอกเดี๋ยว 25 ค่อยทำ ผัดออกไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไม่เกิดหรอกค่ะ เราจะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ยอมรับความจริงไปเลยดีกว่าอย่าพูดแบบนี้ถ้าคิดว่าตัวเองผัดออกไปแล้วไม่ทำหรอก ยอมรับความจริงไปเลยว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญสำหรับเราหรือ เรื่องนี้สำคัญแต่เราไม่ทำอ่ะเราไม่ยอมทำเราขี้เกียจเราไม่ทำข้อตกลงข้อสัญญากับตัวเองว่าเราจะทำสิ่งนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะก็ให้ยอมรับไปเลยว่าเราไม่ทำอย่าบอกว่าเดี๋ยวจะทำอย่าบอกว่าอ้างนั่นอ้างนี่ที่ไม่ทำไม่ได้เพราะคนนั้นคนนี้มันไม่จริงที่ยังไม่ทำเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะเศรษฐกิจไม่ดีมีบริษัทที่เขามียอดขายเติบโตก้าวหน้ากันเยอะแยะเต็มไปหมดถูกปะ บริษัทที่เป็น top อันดับโลกทั้งหลายก็เกิดขึ้นมาในช่วงที่เศรษฐกิจวิกฤตทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันไม่จริงมันเป็นข้ออ้างถ้าเราไม่อยาก ที่จะตกกลับเข้าไปอยู่ใน comfort zone โซนที่สบายโซนที่อยู่แบบเดิมๆเราอยากมีความก้าวหน้าเราอยากไปถึงยอดเขาอันนั้นให้ได้นะคะเราต้องสร้างวิธีการเหล่านี้ขึ้นมาเราต้องทำขึ้นมาเถียงกับไอ้เสียงที่อยากจะกลับไปอยู่ใน comfort zone ของตัวเองให้ได้ความจริงคืออะไรเอาความจริงมาพูดนะข้อที่2เอาความจริงมาพูดข้อที่3คือแบ่งเป้าหมายนั้นให้ลงมาเป็นเป้าหมายย่อยเนาะสมมุติเป้าหมาย3ปีคืออะไรแตกลงมาเป็นเป้าหมาย1ปีแต่ละปีต้องเกิดอะไรขึ้น ปี2020ต้องเกิดอะไรขึ้น21เกิดอะไรขึ้น22ต้องเกิดอะไรขึ้น แล้วแบ่งลงมาย่อยลงมาเป็นเดือนอะในปี2020ตอนนี้เหลืออยู่กี่เดือนต้องมีอะไรเกิดขึ้นในแต่ละเดือนพอได้แต่ละเดือนแล้วแต่ละสัปดาห์ล่ะต้องเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณต้องเลิกผัดวันประกันพรุ่งคุณต้องทำข้อตกลงกับตัวเองว่าไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งนี้ต้องทำเสร็จในสัปดาห์นี้ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งนี้ต้องทำเสร็จในสัปดาห์นี้ในเดือนนี้ต้องเสร็จห้ามผัดวันประกันพรุ่ง ห้ามผัดไปเดือนหน้าแล้วถ้าผัดไปเดือนหน้าจะเกิด consequence อะไรจะเกิดผลลัพธ์อะไรถ้าคุณ ผัดออกไปเช่นถ้าสัปดาห์นี้ฉันไม่ออกกำลังกายอ่ะสัปดาห์หน้าต้องถูกสะสมไปออกกำลังกายเป็น2เท่าในสัปดาห์หน้าแล้วคุณต้องทำจริงๆใครสามารถกำหนดได้ว่าคุณจะทำจริงๆก็ตัวคุณเองไงถูกปะมันไม่มีใครมาบังคับคุณได้หรอกบนโลกใบนี้มันก็มีแต่ตัวคุณนั่นแหละถ้าคุณเลือกยอมแพ้เลือกกลับไปอยู่ใน comfort zone ทำอะไรแบบเดิมๆผัดวันประกันพรุ่งเหมือนเดิมคุณก็ยอมรับซะว่าผลลัพธ์คุณก็จะเหมือนเดิมดังนั้นวิธีการคืออะไรวิธีการคือคุณต้องควบคุมตัวเองคุณต้องจัดการกับตัวเองย่อยลงมาแตกเป้าหมายแล้วก็ย่อยลงมาว่า สัปดาห์นี้มีอะไรต้องทำบ้าง เขียนลงไปเลยใส่ลงไปในปฏิทินเลยในแต่ละวันในมือถือแล้วนี่แหละ ใช้แอปอะไรก็แล้วแต่ปฏิทินที่มาพร้อมกับมือถือของคุณนี่แหละวันนี้มีอะไรต้องทำบ้างอะไรคือ priority อะไรคือสิ่งสำคัญที่ต้องทำให้เสร็จวันนี้บ้าง นะคะ แล้วอย่าหลอกตัวเองอย่าไปเอาไอ้เรื่องที่มันไม่สำคัญไอ้เรื่องที่มันชินที่จะทำอุ้ยมีงานนั่นงานนี่ต้องทำโหมีอันนี้อันนั้นต้องทำคนนี้ให้ฉันไปทำสิ่งนี้คนนั้นให้ฉันไปทำสิ่งนี้ฉันก็เลยต้องไปทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่กลับมาที่หลักการเดิมว่าเราควบคุมผลลัพธ์ในชีวิตเรา 100% เราเป็นคนเลือกเองไม่มีใครมาบังคับให้เราทำอะไรทั้งนั้นทำสิ่งที่คุณใส่ไว้ในปฏิทินพร้อมกำหนดเวลาที่แน่ชัดว่าคุณมีเวลาทำสิ่งนี้แค่30นาที คุณมีเวลาทำสิ่งนี้แค่10นาทีแล้วคุณต้องทำให้เสร็จในเวลาที่กำหนดด้วยไม่ใช่จาก10นาทีกลายเป็น10ชั่วโมง ไม่ใช่3ชั่วโมงกลายเป็น3วันเพราะว่าตอนที่คุณคิดมาแล้วว่าคุณให้เวลาตัวเท่านี้กับกิจกรรมนี้หรืองานนี้ที่คุณต้องทำคุณต้องคิดมาเป็นอย่างดีแล้วคุณต้องวิเคราะห์มาเป็นอย่างดีแล้วว่าให้เวลาเท่านี้เหมาะสมแล้วหลายคนมักจะให้เวลาเยอะเกินอันนี้บอกเลยเป็นข้อผิดพลาดอีกอย่างนึงให้เวลาเยอะเกินโอ้ทำอันนี้ต้องใช้เวลา10ชั่วโมงเลยเหรอทำอันนี้ต้องใช้เวลา1เดือนเลยเหรอมันไม่ใช่ป่ะ เรากลับมามองความจริงกัน <laughs> ก็กลับมาที่หลักการว่าเอาความจริงมาพูดกัน มันไม่ได้ต้องใช้เวลาเยอะขนาดนั้นคุณให้เวลาตัวเองเยอะเกินไปเพราะคุณไม่อยากทำให้มันเสร็จไงคุณเลยให้เวลาตัวเองเผื่อเอาไว้เยอะๆคุณต้องกลับมามองความเป็นจริงงานนี้ใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงกันแน่นะคะกำหนดลงไปและทำตาม นั่นคือคำว่าวินัยกำหนดแล้วทำตามคำไหนคำนั้นสัญญากับตัวเองแล้วต้องทำตามอันนี้คือคำว่าวินัย มันไม่มีใครมาบังคับขู่เข็นให้คุณมีวินัยได้หรอกตอนเด็กๆอาจจะมีแต่พอโตมามันไม่มีนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนพอตอนเรียนมัธยมประถมมัธยมเรียนเก่งเชียวพอเข้ามหาวิทยาลัยเกรดแย่เลยเป็นเพราะอะไรเพราะพอคุณเข้ามหาวิทยาลัยไม่มีใครมากำหนดคุณแล้วไงไม่มีใครมาสร้างวินัยให้คุณไม่มีใครมาสร้างกฎกติกาอะไรกับคุณแล้วไงเรียนไม่เรียนก็เรื่องของคุณอ่านหนังสือสอบไม่สอบก็เรื่องของคุณเหมือนกันเลย ตอนที่คุณทำงานบริษัทเนี่ยมันก็มีข้อกำหนดต่างๆถ้าคุณไม่ทำคุณถูกไล่ออกถ้าคุณไม่ทำหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบแล้วให้ข้อสัญญาให้ข้อตกลงให้กับเจ้านายแล้วคุณไม่ทำหรือมันมีหน้าที่รับผิดชอบบางอย่างที่เป็นหน้าที่ของคุณแล้วคุณไม่ทำคุณก็ต้องถูกว่าถูกตำหนิถูกไล่ออกถูกลดเงินเดือนถูกอะไรสักอย่างมันจะมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างถูกไหม แต่พอคุณมาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันไม่มีใครมากำหนดคุณตรงนี้ไงถูกปะไม่มีใครมาบอกให้คุณต้องทำอันนี้อันนั้นวันนี้วันนั้น เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องวินัยของคุณเป็นคอมมิตเมนต์ของคุณล้วนๆละ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมหลายคนประสบความสำเร็จเวลาที่เป็นลูกจ้างของเขาแต่พอมาเป็นเจ้าของธุรกิจถึงไม่ประสบความสำเร็จเพราะคุณไม่มีคอมมิตเมนต์และไม่มีวินัยตรงนี้กับตัวเองนั่นเองแต่ตอนที่คุณอยู่บริษัทมันมีคนบังคับคุณไง <laughs> ถ้าคุณไม่ทำมันจะเกิดผลลัพธ์อะไรบ้างแต่พอมาเป็นนายตัวเองเนี่ย รู้ทั้งรู้แหละว่ามันจะเกิดผลลัพธ์อะไรบ้างแต่ไม่มีการถูกไล่ออกจากบริษัทของตัวเองไงถูกไหม คุณเลยหลอกตัวเองว่าเฮ้ยมันไม่มีผลลัพธ์ในเชิงลบนะไม่ทำก็ไม่เป็นไรหรอก ผัดวันประกันพรุ่งออกไปก็ไม่เป็นไรหรอกแต่จริงๆมันมีไหมมันมีผลลัพธ์ไหมมันมีแน่นอนก็คือคุณก็ไม่สำเร็จไงธุรกิจของคุณก็ไม่เกิดไงเป้าหมายของคุณก็ไม่สำเร็จไงคุณก็ไม่ได้เดินไปถึงยอดภูเขาอันนั้นไงเพราะว่าไม่มีใครมาเคี่ยวเข็นคุณที่จะผลักคุณขึ้นไปถึงภูเขายอดภูเขานั้นมีแต่ตัวคุณเองเท่านั้นต่างกับการที่คุณเป็นลูกจ้างในบริษัทมันมีคนผลักคุณมันมีคนกดดันคุณมันมีแผนกนั้นแผนกนี้ที่ผลลัพธ์เขามาเชื่อมโยงกับคุณถ้าคุณไม่ทำแผนกนั้นแผนกนี้เขาก็ต้องมาว่าคุณถูกไหมเป้าหมายเรามีเป้าหมายร่วมกันคุณไม่เดินขึ้นเขาพวกเราขึ้นเขาไม่ได้นะอ่ะ คุณเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนี้คุณก็ถูกกดดันผลักดันให้ต้องขึ้นไปที่ภูเขายอดเขาด้วยกันถูกไหมแต่พอมาเป็นเจ้าของธุรกิจมันคือตัวเราคนเดียวแล้วนี่ไม่มีใครมาบังคับเรามีแต่ตัวเราเองนี่แหละที่จะบังคับตัวเราเองลองไปคิดกันดูนะคะ เป้าหมายของเราคืออะไร วันนี้เราอยู่กับข้ออ้างอะไรอยู่ เราโทษใครอยู่ และเมื่อไหร่ที่เราจะทำข้อตกลงกับตัวเอง เมื่อไหร่เราจะยอมรับความจริงว่า ผลลัพธ์ในชีวิตของเราขึ้นอยู่กับเรา 100% และการที่เราเลือกเส้นทางที่ง่าย การที่เราเลือกที่จะอยู่ใน comfort zone ท้ายที่สุดไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดี ไม่ได้ทำให้เรามีความเติมเต็ม และมีความสุขกับชีวิตอย่างแท้จริง มันทำให้เราแค่สบายเท่านั้น ชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว ถูกไหม อยู่ใน comfort zone ก็คือโซนที่สบาย โซนสบายคือ อุ้ย กินอะไรที่อยากกิน ขี้เกียจ ไม่ต้องออกกำลังกาย ไม่ต้องโทรหาลูกค้า ถ้าไม่ต้องโทรหาลูกค้าก็ไม่ต้องถูกปฏิเสธ ถูกไหม อยู่ใน comfort zone สบายๆ ง่ายๆ ชิลๆ แต่คุณก็จะไม่สามารถมีชีวิตในแบบที่คุณต้องการที่จะมีอย่างแท้จริง พอคุณอยู่ใน comfort zone จริงๆ แล้วคุณไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองหรอก มันแค่รู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งที่ง่าย แต่คุณไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเอง คุณจะรู้สึก fail กับตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าเราผิดข้อตกลง ข้อสัญญากับตัวเองอีกแล้ว ตั้งเป้าหมายว่าวันนี้เราอยากทำแบบนี้ เราจะทำแบบนี้นะ เราจะทำแบบนี้นะ แต่สุดท้ายเราก็ไม่ทำ เราผิดข้อตกลง เราผิดข้อสัญญาที่เรามีต่อตัวเอง แล้วเราก็จะรู้สึกแย่กับตัวเอง ดังนั้นการที่เราอยู่ใน comfort zone สุดท้ายระยะยาวมันไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่เราต้องการในชีวิต มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีจริงๆ ก็ฝากไปคิดกันนะคะ ถ้าเราอยากมีชีวิตในแบบที่เราต้องการจะมีแต่ตัวเราเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะสามารถเลือกได้และควบคุมชีวิตของเราได้ และพาตัวเองไปถึงผลลัพธ์ที่เราต้องการในชีวิตได้อย่างแท้จริงนะคะ และเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ กับพอดแคสต์ตอนหน้าค่ะ The Mindset Podcast ความสุขความสำเร็จเริ่มต้นที่นี่ ติดตามนิดาได้ตามช่องทางต่างๆดังต่อไปนี้นะคะ ช่องทาง YouTube Channel Coach Nida Facebook Page Coach Nida และ Page NLP Life Mastery Instagram Nida Life Coach และสำหรับใครที่ชอบเรื่องการพัฒนาตัวเอง ต้องการยกระดับผลลัพธ์ในชีวิตทั้ง 12 ด้าน และสร้างธุรกิจ Expert Business ธุรกิจที่สร้างจากความรู้ความเชี่ยวชาญของคุณ มาเข้าร่วมฟรีเวิร์กช็อปกันได้ที่กลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า 1% Mindset นะคะ แล้วอย่าลืมกด subscribe The Mindset Podcast กันด้วยค่ะ